มา
มา
โอเค
โอเค ก็
เข้าเว็บนี้ไป
เว็บนี้ไป
ก็อันแรก
แล้วก็
อันแรก
เออ
ช้า
ช้า
นี่
นี่
แล้วก็
แล้วก็
เลื่อนลง
เลื่อนลงมา
เลื่อนลง
เลื่อนลง
มาดิ
มาดิ
อ่าฮะนี่ไง
นี่ไง
คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไป
แล้วก็รอ
ก็รอ
แล้วก็เลื่อนลง
ก็เลื่อนลง
นี่ไง map
นี่ไง map ที่เล่นไปเมื่อกี้
คลิปที่แล้ว
คลิปที่แล้ว
แล้วก็
แล้วก็
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดใหม่เลย
คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไป
แล้วก็
แล้วก็
รอ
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 รอเร็ว
รอเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
หรือว่าคนละ
หรือว่าคนละ map วะ
เออ map
เออ map
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันแต่แล้วก็เลือก
อืม
อัน
เลือก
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 เลือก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 
แล้วก็
แล้วก็เลือกเลือกเลือก
อันไหนก็ได้
เลือกอันไหนก็ได้
อืม
อืม
อ่า
เอาอันนี้นะ
แล้วก็
แล้วก็
เสียบ
เสียบไปที่ไหนก็ได้
อ่ะเสียบ
เสียบไปที่เดสก์ท็อป
โอเค
โอเค
เอา
เอา
เสียบ
เสียบไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด
แค่นั้น
แค่นั้น
เออ
เออ
โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
ก็
ก็
เปิด
เปิดขึ้นมา
เปิดเปิดเปิด
เปิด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 
แล้วก็เอาไฟ
แล้วก็ไฟล์นี้ออกมาก่อน
copy
copy
แล้วก็ลบมันไป
ก็ลบมันไป
เอาไฟล์นี่
เอาไฟล์
ไปที่
ไปที่
เกม
เกม
Killing Floor
Killing Floor แล้วก็
แล้วก็เข้าไปที่
แล้วก็เข้าไปที่ map
เอาไม้
เอาไม้คราฟนี้
ได้ป่ะ
ได้ป่ะ
เอออันนี้
เอออันนี้แล้วก็กดเย็ดไป
เย็ดไป แค่นี้
แค่นี้
ก็
ก็
เสร็จแล้ว
เสร็จ
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้ลิงก์เอาไว้ข้างหลังแล้วกัน